สวัสดีครับมาพบกับช่อง Aod Angpao นะครับ วันนี้ก็มี ไอเดียครับมานำเสนอครับวิธีการพันเทปครับ พันเกลียวนะครับพันยังไงให้แน่นนะครับ ครับมารับชมกันนะครับ ก็อย่างแรกก็อุปกรณ์ก็จะเป็นนี่ครับตัวข้อต่อลมนะครับ ไว้สำหรับต่อกับ เกลียวถังลมนะครับ ตัวนี้เป็นการ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเทปพันเกลียวทั่วไปครับ สามารถพัน กับเกลียว ทองเหลืองแล้วก็พลาสติกหรือว่าท่อ PVC ก็ได้นะครับ อันนี้ คือจาก แต่เดิมเราเคย วิธีการพันแบบทั่วไปเราก็พันกันแบบนี้ใช่ไหมฮะ มันอาจจะทำให้ไม่แน่นก็ได้นะครับ อันนี้ ไม่พันนะครับเราจะมาเปลี่ยนวิธีนี่ฮะ นำพลาเทปนะครับไปเทปเกลียวตัวนี้นะครับ มาบิดเกลียวครับ บิดให้เป็นเกลียวเป็นเส้นนะครับ หรือเราจะใช้เชือก ไนลอน ได้ดิบก็ได้นะฮะมาพัน นี่นะครับทำให้เป็นเส้น เพื่ออะไรครับเพื่อ เราจะพันเข้าไปในร่องเกลียวนะครับ เพื่อให้เกลียวมันตื้นขึ้นนะครับ นี่ฮะ ค่อยๆพันให้มันอยู่ในร่องเกลียวเรียงกันมานะครับพันไปเรื่อยๆนะให้มันอยู่ในร่องเกลียวนะฮะ เพื่อให้เกลียวมันตื้นขึ้นนะครับ เราก็ทำการพันอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะครบรอบนะครับ ครับเมื่อเราพันจนสุดเชือกหรือว่าครบ เกลียวที่เรากำหนดแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ จากนั้นนะครับ เราก็นำ เทป ตัวเดิมนะครับ ที่เราใช้เนี่ยนะฮะ สามารถเอามาพัน ได้เลยนะครับ โดยการ หมุนจาก พันจากซ้ายไปขวานะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะฮะค่อยๆนะครับจับให้จัดระเบียบให้ดีนะฮะอย่าให้พับนะฮะ เดี๋ยวจะเกิดความเสียหายระหว่าง การติดตั้งนะครับพันแบบผมก็จะพันแบบนี้ไปอีก 3-4 รอบนะครับ ครับเมื่อเราได้จำนวนรอบที่เราต้องการแล้วก็ โอเคครับก็ทำการ ตัด ออกนะครับ หรือใครจะพันมากกว่า 3-4 รอบแบบผมก็ได้ครับขึ้นอยู่กับหน้างานหรืออุปกรณ์ตัวนั้นนะครับว่ามีขนาดเท่าใด จากนั้นเราก็มาใช้ข้อต่อลมครับหมุนเข้าไปได้เลยครับประกอบ เมื่อเราทำการหมุนด้วยมือสุดแล้วนะครับไม่เข้าแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการใช้ ประแจปากตายนะครับอันนี้ผมไม่มีประแจปากตาย ขนาด ที่พอเหมาะนะครับผมก็มันจะหลวมไปผมก็ใช้ Diy นะครับแก้ไขเฉพาะหน้าก็ใช้ประแจตัวเล็กนะครับ ขัดร่องที่มันระยะห่างครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นแหวน อีแปะหรืออะไรก็ได้นะครับเหล็กอะไรครับยัดให้พอดีนะครับอย่าให้หลวมนะครับ ถ้าหลวมแล้วเดี๋ยว หลวมมากนะครับมันก็จะเกิดการบินนะครับของเหลี่ยมเกลียวนะครับเหลี่ยมน็อตนะฮะ อันนี้สังเกตว่าผมจะใช้ยัดเข้าได้พอดีนะฮะ ค่อยๆนะครับระวังนะฮะตรงนี้ พอตึงมือ แล้วเห็นก็จะเห็นได้ว่าวาล์วผมขยับตัวนู้นโอเคครับก็เราก็มาเปิดลมเช็คดูนะว่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่าขัดข้องหรือเปล่าลมรั่วหรือเปล่า ฟังดูนะครับ ก็โอเคนะครับไม่มีลมรั่วอะไรนะครับจะบอกว่าผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ปั๊มลม3ถังลมตัวนี้เป็นถังขนาด30ลิตรนะครับ นี่ครับปิดเปิดปิดไม่มีปัญหานะครับ ลักษณะ ถือว่าผ่านนะครับจากนั้นนี่ก็เหมือนกันครับนี่เทปตัวนี้ผมก็พันรองเกลียวไว้เหมือนกันนะครับทำแบบเดียวกันเลยครับ อันนี้จะเป็นปืนลมนะครับ ผมก็พันร่องเต็มเกลียวไว้ก่อนแล้วก็พันเทป อีกครั้งพันทับอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อป้องกันความรั่วไหลนะครับอันนี้เพราะว่านี้เป็นลมนะ อาจจะรั่วซึมได้นะครับ ก็เราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากนะครับ ไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวก็มาลองเทสกันเลยนะครับก็นี่ก็จะเป็นปืนลมนะครับกับวาล์วข้อต่อนะครับ ที่ผมได้อัดเข้าไปแล้วนะฮะ จำเรียบร้อย จากนั้นก็มาต่อสายกันเลยครับนี่ฮะสายลมตัวนี้ก็เป็นสายจำ มาจากทางร้านนะครับที่ผมซื้อมาอันนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ ในราคาก็ จับต้องได้นะครับประมาณ ผมจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้แล้วก็นี่ครับก็มาจ้ำกับบัมเปอร์นะครับเพื่อทำการต่อลมนะฮะ แนะนำว่าให้ปิดลมก่อนนะครับเพื่อสะดวกและง่ายดายต่อการ จำสายจำหัววาล์วนะครับจำท่อนะครับปืนลมนะฮะ นี่ฮะแบบนี้แล้วก็มาเปิดแบบนี้ โอเค นะ ใช้ได้ครับ ลมแรงดีนะครับ โอเคไม่มีลมรั่วไม่มีเสียงลมรั่วไหลนะครับตรงนี้ ถือว่าผ่านครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aod Angpao ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ